แสดงว่าผีพายกันแบบนี้นี่ก๊อตจัดเลยใช่ไหมเห็นว่าจุดยืนจุดหนึ่งนี่คุมได้สามที่เลยเหรอ
ก็สุดๆไปเลย
เออ
ไอ้มุมไอ้มุม มุมที่โดดนั่นน่ะไอ้มุมนั้นน่ะมันคุมได้สามที่นะถ้ามันเกิดอ่ะคือ เอ่อข้างล่างที่โดนฮุกอะตรงนั้นข้างล่างแล้วก็ข้างๆรูรูนั่นน่ะไอ้ฝั่งหนึ่งอะตรงนั้นน่ะสามที่ถ้ามันเกิดอะมันยืนอยู่ตรงนั้นจุดนั้นจุดเดียวปลา
คือใครสวดแม่งก็ยืนน้ำโยนน้ำเอาอย่างเดียวเลย
เออโยนน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระสุนโมงจ้า มา นี่ไงตรงนี้ที่ผมจำได้ เนี่ยกลางแมป เนี่ยตรงนี้คือกลางแมป
เนี่ย ได้ยินเสียง
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยเหมอ เมื่อมองบนฟ้าไกล โอ้ยไอ้เหี้ยชัดเจ้น
โอ
ตัวอะไร
ผีพลาย โอ้มันยืนคุมคุมโซนแบบไม่ได้ตามแจ็คด้วยนะน่าจะใช่นะ น่าจะยืนน่าน่าจะยืนจุดนั้นหรือเปล่า
ไม่ไม่ตามผมตามผม
โอ้แม่งดูดิกระสุนวงจักร ตรงนั้นอ่ะแจ็คโยนไอ้นี่แล้วตะปู
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
นี่เจอเจ้าของแมปซะด้วย เปิดไปก่อนหนึ่งดอก ไม่เคยข้ามเลยนะตัวเนี้ย น่าจะฆ่ายากกว่าให้เจอเจอยาวมา แบบ
แต่เล่นผีเออตั้งแต่เล่นมาฆ่าได้ตัวเดียวเองผีพาย
อ๋อรอบนั้นรอบนั้นแม่งออกที่เราเล่นนะ <laughs> ผีพายออกเฉยเลย perk จัดเต็มแท้ เฮ้ยพร้อมสวดแล้วน่ะ เลิศ
ขอหนีกัน
ไหนต้นไม้ต้นไหน ต้นไม้แม่งก็เยอะเหลือเกิน ไหนอะ โอ้โห คุณดูที่สวนตรงนี้ดิตรงนี้ผมไม่เคยเจอว่ะ น่าจะสุ่มมาปะ
อุ้ย อุ้ย ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ปาด้วยอ้า เอ้ยมันมีเผา stamina ด้วยนะ
เอาแล้ว ตัวเดิมปะวะหรือแบบมาลังเอ้ยไม่ใช่ดิชื่อไม่ชื่อไม่เหมือน
ฮ่าฮ่า มันอยู่กับจีอะไปแล้วไปแล้วนะ
อยู่กับแจ็คโอ้โหแม่งปลา โอ้โห เฮียทีมงานปลาโป่งไอสัตว์ มันผ่านสเตมิน่าฉัน เฮ้ย โอ้โหเฮียทางบังคับ นี่ไงตรงนี้ที่พูดถึงกันปะ
กระโดดลงไปแล้วไม่ใช่
โอ้โห พ่อมึงอ่ะ กูจะรอดได้ยังไงวะจากเงื้อมือมึงอ่ะอะ โอ้นี่ไงเออมันสุ่มว่ะศาลาไม่มีเว้ยรอบนี้ แม่งปาน้ำกระจายเลยสัตว์ เหี้ยโหดมากดูดิ นี่เจอมันชุดเดียวแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือมันไม่ต้องเดินถึงตัวผมเลย แม่งแค่ปา
โอ้
ใส่ผมอะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ผมเอายา วิเชีย
อุ้ย ปลาระยะไกลเอ้ยอะ
มันอยู่ไหนฮะติ๊กให้หน่อยดิ
อยู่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 
กลางแมปกลางแมปกลางแมป
ไปเดินไปแล้วนะมันเดินไปแล้วนะ โอ้ยมันปลาโดนดอกเดียวนี่รถโคตรเยอะ
ใช่ใช่แม่งแรง แรงเกิน โอ้มันยืนอยู่กลางแมปมันเฝ้าสามจุด นี่แหละเอ้ยเอายาก่อน
มึงคือห้าวแท้เหรอมึงคือห้าวแท้
มันมาแล้วบอกทีดิ
เจ็บว่ะ โหดชิบหาย อะไรคือกลางแมปวะ อ้าวเฮ้ยโดนไล่มาแล้วนุ่ม กูไปสวดในห้องนั้นดีกว่ามีคนใส่ไว้แล้ว เจอกันแล้วกันเฮีย เฮียอะไรเนี่ยโอ้โห เชี่ยแม่งโคตรก้าวร้าวอ่ะไอตัวเนี้ย ผมว่าปิดประตูแล้วสวดอยู่ในห้องก็ดีนะ
ป้องกัน
เออ พอมีเสียงพังประตูปุ๊บก็เพ่นไงใช่ป่ะ อย่างนี้แม่งเดินเข้ามาฉุยเลย
อุ้ยอีกแล้ว
อีกที่ส่วนมันอยู่ไหน
อุ้ยมันมามันมาครั้งนี้มันตามจริงจังครั้งนี้มันตามจริงจัง เอาไปไหนแล้ว
Perfect
เอ้าเอ้า มันมีวาร์ปเหรอทำไมอยู่ดีมันหายไปอะ
เฮ้ย
โอ้ยโหรถโคตรเยอะเลย
เชียเอ้ย
เดี๋ยวสมาธิแล้ว
เอ้า โอ้ เก้าเก้าไปเลยนะสองจุดทาง
เสร็จแล้วเหรอ
ท่าน
ยังไม่เสร็จเลย
เก้าเก้าไว้เก้าเก้าไว้เจอท่านที่สามแล้วเดี๋ยวใส่ไว้มันอยู่ไกลกัน
แบบนี้เก้าเก้าอยู่แล้วมึงบอกเพื่อนเถอะไอ้เหี้ย กูเห็นเพื่อนแม่งติดตลอดไอ้สัตว์ โอ้จะตายแกดูดิ เฮ้ยมาลงกินเคียวได้ยินเสียงนะ
ดีอะ
ไหนวะ มันมาปะที่สวด โอ้
ผมมี safe zone เออ safe zone อยู่
เอาเฮ้ยไปไงวะอ๋อตรงนี้เหรอ เทปแบบบอล
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยอะ
อย่างน้อยก็ไม่โดนลูกโป่งอะ
อุ้ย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  อุ้ย หุยทำไมถ่ายมันไม่ได้ โอ้ยแตก
ตรวจสองแม่งเด็ดว่ะ อุ้ยโทษ เยี่ยมเมาเบิ้ล ถ้ามันมามันน่าจะเอากูอะกูใกล้ตายแล้วบอล
ไม่มา หรอก
perfect perfect ไปละ
เดี๋ยวไปชุบให้
เอาแล้วเหรอ
เก้าเก้าแล้ว
ไอ้ตรงนั้นมันประมาณเก้าสิบอะถ้าเสียไม่ผิดประมาณแปดสิบเก้า
ตรงไหนในบ้านนั้นอ่ะนะ
ไม่ไม่ไม่ตรงระเบียง
ต้อง save stamina ไว้
โหมันเฝ้าวิญญาณฉัน
ระเบียงเก้าสิบเลยเหรอ
โอ้ก็พยายามอยู่อะมันก็ไล่ทุกที่อะ
ระเบียงไหนวะ ระเบียงหรือท่าน้ำตรงนั้น
เออเขาเรียกว่าอะไรท่าน้ำเหรอ
ท่าน้ำหรือเปล่าท่าน้ำนนท์น่ะตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเพื่อนสวดในบ้านอยู่ว่ะอีกหนึ่งติมอ่ะ ปอนมึงไปชุบได้เหรอวะกูได้ข่าวว่ามันเฝ้าไม่เหรอ หรือยังไงวัยรุ่น
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่ ไปไปติดตรงนั้นก็ได้ไปติดตรง ซุ่มเสียงอะตรงที่ซุ่มเสียง
ไอ้ตรงท่าน้ำนนท์น่ะปอน <laughs> นั่นน่ะเหมือนบ้านที่อยู่ต่ำๆหน่อยอันนั้นแหละ
อ่าฮะ กำลังหนีอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยเก้าเก้าหมดแล้วงั้นเสร็จหมดแล้วดิอย่างเงี้ย
อืม
เก้าเก้าแล้วใช่ปะตรงนั้นน่ะติดเลยนะถ้างั้นติดหมดเลยนะ
ได้ได้ได้
ชัวร์นะไม่ใช่สื่อสารผิดนะ เอาล่ะ
ติมกำลังสวดตรงนั้นอยู่
ไปติดท่าน้ำนนท์เลยเดี๋ยวกูลงไปติดข้างล่างก่อน อันนี้คือทีมงานเขาบอกมาว่ามันครบแล้วเดี๋ยวเอาเอาเลยแล้วกันนะ
โอ้ยโทษว่ะเพื่อน
เอาดิ อีกหนึ่งอ่ะท่าน้ำนนท์อ่ะ
ติมมันกลับไปสวดอยู่
สรุปมันเก้าเก้าจริงป่ะเนี่ย
มันไม่ได้เก้าเก้ามันมันเก้าสิบ
เก้าสิบก็โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วใครยืนใครไอ เอฟ เค เฮ้ยปอน What the heck ปิดประตูอ่ะปิดประตูใช้สเต็ป
อุ้ยอุ้ย
เอา
ปิดประตู เออได้เลือดเพิ่มแล้วได้เลือดเพิ่มแล้ว
สวย
เอาดิฆ่าดิอยากลองว่ะเฮ้ยเจอประคำแล้ว
เจอไม้กายสิทธิ์เลยว่าสัน
อุ้ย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 
ไอปอนเอา perk เอา
แฟดมันทิ้งแฟดไม่ได้
perk ติดยันมาปะ
เอามาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยสองอันเนี่ย ตรงตรงเอ่อกลาง map กลาง map กลาง map กลาง map
สิบเก้าแปดแป๊บนึง
เฮ้ยตรงนี้มียาเพื่อน
โอเคกำลังไป
F หน่อย F หน่อยมันอยู่ไหน F หน่อย F หน่อย โอ้เฮียไกลอยู่ เห็นแล้ว
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ล่อมาล่อมาล่อมา
รออยู่ อุ้ยอุ้ย
เฮียแม่งโหดว่ะ เออรัวรัวรัวๆโดนรัวรัว มันไม่สนใจอะไรเลยใช่ไหมฮะเราอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยตกมันโดดตกไหมเหรอ
ขอไปหายาก่อนนะทุกคน ตายอีกแล้ว
มียาอยู่ไม่ใช่เหรอติ๊กให้แล้วอ่ะ
ตรงไหนอะ
ตรงเนี้ยกลางแมปเลยเนี่ย
โอเคโอเค
ไหนวะไปไหนแล้ววะ เอายาหายไอ้สัตว์
ผมฉีกอันนึง
ยาหาย นี่ไงรู้แล้วใครเอาไป
ข้างล่างมันมี
เออตายสวย
ไม่ตายยังไงวะน่ะ
เฮ้ยฆ่าได้แล้วว่ะ ผีพลายกับ perk เต็ม เฮ้ยแต่เราสวดเร็วอยู่ถือว่าเราไม่ปล่อยเวลาให้แบบ เสียเปล่าเว้ย
หลุดไปแชร์สองแชร์อยู่ไอ้ตัวเนี้ย
เวลเจ็ดแล้วจังหวะเนี้ยชัวร์ nice พันสองเลยเหรอวะ อ่า